เห็นแล้วว้าวเลย นุ่นวรนุชเปลี่ยนโฉมใหม่ตัดผมหน้าม้าดูเด็กมากจริงๆ ขึ้นชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งสาวที่รักและดูแลสุขภาพของผมมาอย่างดีสุดๆสำหรับนุ่นวรนุช เพราะไม่ว่าเวลาจะผ่านไปกี่ต่อกี่ปีก็ยังคงเห็นเธอยืนหนึ่งเรื่องผมสวยไม่เคยเปลี่ยน ล่าสุดนุ่นวรนุชก็ได้ขอแปลงโฉมตัวเองใหม่อีกครั้ง ซึ่งเจ้าตัวได้ตัดสินใจตัดผมหน้าม้าเตรียมถ่ายละคร ที่จะได้ออนแอร์ปีหน้าพร้อมเขียนแคปชั่นนุ่นวอไม่ใช่นุ่นวีน เรื่องใหม่ใช่เรื่องเก่าออนปีหน้าไม่ใช่ปีนี้ งานนี้แฟนๆต่างก็เข้ามากระหน่ำไลค์กันอย่างรัวๆ ทั้งยังบอกด้วยว่านุ่นวรนุชในเวอร์ชั่นผมหน้าม้าดูสวยและทำให้หน้าเด็กลงมากจริงๆ หากชอบคลิปข่าวนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
So long, on been so long. Why you keeping me?